สวัสดีครับผม สวัสดีครับบ้าวคมครับพี่น้องครับผม ครับเลิกงานมาเมื่อไหร่ครับผมแม่บ้านจัดให้ครับเป็นไงบ้างครับ เมนูกุ้งแช่น้ำปลาแต่ว่าสิเป็นแบบสุกครับพี่น้องครับผมเป็นแบบสุก เพราะว่าบ้าวคมบ่กินดิบครับพี่น้องครับ นะครับ กุ้งแช่น้ำปลากุ้งลายเสือตัวบักเอฟครับผมนะครับ ครับกุ้งลายเสือตัวใหญ่พี่น้อง ครับมื้อนี้สิกินกับข้าวครับพี่น้อง <laughs> หิวข้าวครับมื้อนี้ครับ นี่สิกินกับข้าวครับมื้อนี้ครับหิวข้าวครับผมเพิ่งเลิกงานมาครับผม เพิ่งเฮ็ดโอเรื่องมาบางอย่างบางอย่างนะครับ มาครับพี่น้องผมมากินน้ำกันพี่น้องครับผมแซ่บๆครับมาครับมา ชิมน้ำจิ้มกันเนี่ย อืม น้ำจิ้มร้านครับ นี่ครับน้ำซุปจะเป็น น้ำซุปต้มไก่พี่น้องผม ลองคว้า กินข้าวข้าวแรก อืม อืม ครับ <coughs> กุ้งลายเสือตัวใหญ่พี่น้อง แพ็คนี้ สองหมื่นแปดหกร้อยกว่าบาทพี่น้อง เหลือไปกี่ตัวครับตัวใหญ่ อืมครับ จังไดก็กราบขออภัย สายดิบด้วยนะครับด้วยสายดิบผู้ไม่กินดิบกันเลย อืม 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 คลิปนี้จะกินข้าวครับพี่น้องหิวข้าวครับผม เพิ่งเลิกอัวมาครับพี่น้องเพิ่งเลิกอัวมา อืม อืมครับเนี่ย อืม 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 อ่า โอ้ แซ่บพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อือหือ คลิปนี้บ่เหลือไม่กินแล้วน้องคลิปนี้เบิดเกียร์ครับไม่กิน ของมักครับของมัก ส่วนกุ้ง ข้อเสียคือมันแพงครับผมนะครับ แพงครับกุ้งลายเสือ อืม อืม บัตรกระชับพี่น้องกุ้งไปแล้วครับ หกร้อยบาทได้ สิบตัวสิบกว่าตัวนะครับ แต่ว่าแซ่บเดียวแซ่บเดียวเนื้อมันหลายผมกุ้งลายเสือพี่น้องครับ แพงครับ แพงสบานแซ่บพี่น้อง พอดียิ้มนะพี่น้องพอดียิ้มนะยิ้มหนึ่งพอดีเลย สวัสดีครับ